ฝันเห็นแมลงสาบ ฝันเห็นแมลงสาบในตำราว่า จะมีปัญหาทะเลาะกับคนรอบข้าง เมื่อท่านฝันเห็นแมลงสาบ ควรทำบุญสะเดาะเคราะห์ให้กับตัวเอง ทำสังฆทานยา ฝันว่าฆ่าแมลงสาบตาย ให้ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างรุนแรง ฝันเห็นแมลงสาบหลายๆตัว ให้ระวังจะมีญาติเสียชีวิต เลขนำโชค 8 0 8 0 8 0 2 2 0 8 8 คือแมลงสาบ 0 ก็คือสิ่งสกปรก แล้วก็แมลงสาบเนี่ยมันจะชอบอยู่ในที่ชื้นแฉะ เพราะฉะนั้นน่ะจึงมีเลข2 ถ้าเป็นแมลงสาบเยอะแยะมากมายหลายๆตัวเนี่ยอาจจะ8 8 0 8 0 0 8 ให้เล่นเลข 0 8 8 0 ค่ะ 2 0 8 2 0 8 2 8 0 ทีนี้นะเราจะมา ตีความในเชิงดูไพ่แล้วกันสรุป ฝันเห็นแมลงสาบ จากไพ่ นี่ตัวกระจัวใช่ไหมแมลงอะไรเนี่ย ฝันเห็นแมลงสาบแปลว่า จะเจอผู้ชายเข้ามา หลอกฟันให้ระวังการ ตั้งครรภ์ ฝันเห็นแมลงสาบ ให้ไป นี่ก็แมลงนะ เนี่ย ฝันเห็นแมลงสาบเนี่ยดวงชะตาของท่านมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น คนที่แต่งงานแล้วจะมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ หน้าที่การงานจะก้าวหน้า ให้ระวังเกี่ยวกับ อุบัติเหตุ หรือถูกกลั่นแกล้ง เหมือนพญานาคกับพญาครุฑ เป็นสัตว์โบราณของอารยธรรมเมโสโปเตเมีย สิงโตหน้าคน เป็นคู่แค้นอาฆาตกับตัวกิฟเฟน จะมีปัญหาทะเลาะ จะมีปัญหาทะเลาะ จะมี มันเป็นอันเนี้ยมันเหมือนกับพญานาคกับพญาครุฑน่ะ สิงโตหน้าคนเนี่ยมันเป็นสัตว์ในตำนานของซูเมเรียนโบราณ ซึ่งมันน่ะไม่ถูกกับไอ้นกตัวเนี้ย เขาเรียกว่าตัวกิฟเฟนน่ะ เป็นเหมือนกับว่า ฝันเห็นแมลงสาบเนี่ย จะทะเลาะกับศัตรู ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมา ท่านจะสามารถเอาชนะศัตรูได้ ฝันเห็นแมลงสาบเนี่ยจะมีปัญหาทะเลาะกับคนใกล้ชิด ท่านสามารถเอาชนะศัตรูได้ ให้ระวังถูกใส่ร้าย ควรจะไปดูดวง การงานของท่านจะก้าวหน้าค่ะ มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ เลขนำโชค 1012 นะคะ ทีนี้เราจะมาวิเคราะห์นะคะ ฝันเห็นกระจัวเนี่ย ฝันเห็นแมลงสาบในเชิง จิตวิทยาเนี่ยแปลว่าอะไร จริงๆแล้วเนี่ย ในเชิงจิตวิทยาฝันเห็นแมลงสาบเป็นสิ่งที่ดีนะ ฝันเห็นแมลงสาบเนี่ยแปลว่าธุรกิจการค้าของท่านน่ะ มันจะมีความเจริญก้าวหน้า ในต่างประเทศเนี่ย เขาจะมีการบันทึก จดบันทึกว่าฝันเห็นแมลงสาบตัวใหญ่เนี่ยจะตีว่าอะไร ฝันเห็นแมลงสาบทั้งฝูงเนี่ยจะตีว่าอะไร จริงๆอ่ะ ฝันเห็นแมลงสาบแปลว่าหน้าที่การงานของท่านจะก้าวหน้า หน้าที่การงานจะก้าวหน้าจะมีกำไรเยอะ ฝันเห็นแมลงสาบเนี่ยหมายถึงเราอาจจะต้อง มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ฝันเห็นแมลงสาบแปลว่าเราจะได้รับความช่วยเหลือจาก กลุ่มเพื่อนของเรา ฝันว่าฆ่าแมลงสาบตายเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ดี ในบางครั้งการฝันเห็นแมลงสาบเนี่ยก็อาจจะหมายถึงการได้เจอใครบางคน การได้เจอใครบางคนที่คุณรู้สึกถูกใจ ฝันเห็นแมลงสาบไต่บนร่างกายเนี่ย อาจจะหมายถึงว่าคุณน่ะพยายามกำจัดความเครียด ที่กำลังเผชิญอยู่เป็นช่วงที่คุณน่ะมีความกดดันมีความเครียดและคุณน่ะจะสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ โดยที่คุณน่ะจะตัดสินใจเผชิญปัญหาอย่าง ตรงไปตรงมา ถ้าฝันว่าแมลงสาบจมน้ำตายเนี่ยแปลว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะเปลี่ยนไปดีขึ้นจะมีพลังงานดีๆเข้ามา ฝันเห็นแมลงศัตรูพืชมดปลวก ก็เช่นเดียวกัน อาจจะเป็นช่วงที่คุณมีปัญหาบางอย่างเข้ามากระทบ คุณควรจะ แก้ปัญหาแบบตรงไปตรงมาและขอความช่วยเหลือจากคนรู้จัก ฉัน สมมุติว่าในฝันนะ สมมุติว่าตัวฉันเนี่ย ในความฝันน่ะฉันกลัวแมลงจาบมากเลยหากในความฝันเนี่ยคุณรู้สึกหวาดกลัวแมลงสาบมากอ่ะในชีวิตจริงอ่ะจะมีความสุขหากในความฝัน หากในความฝันเนี่ยคุณรู้สึก มีความสุขในชีวิตจริงอ่ะจะมีเรื่องให้ร้องไห้ หากในความฝันหากในความฝัน หากในความฝันนะคุณ ตัวคุณน่ะ หากในความฝันตัวคุณ ร้องไห้ หากคุณร้องไห้ในความฝันเนี่ยในชีวิตจริงอ่ะคุณจะสมหวังในความรัก คนรักจะกลับมาง้อขอคืนดี ฝันว่าร้องไห้จะได้ชมของรักตกตมจะคืนเข้าฝันว่าร้องไห้แปลว่า ทำของหายจะได้คืนจะเจอคนรักที่จริงใจแฟนเก่าจะกลับมาง้อขอคืนดีหากในความฝันเนี่ยคุณรู้สึกกลัวมีความรู้สึกหวาดกลัวแมลงสาบอย่างมากเนี่ยแปลว่าในชีวิตจริงของคุณเนี่ยหน้าที่การงานของคุณเนี่ยจะออกมาดีจะมีเรื่องน่ายินดีธุรกิจการค้าเนี่ยจะประสบความสำเร็จ หากฝันเห็นแมลงสาบสีขาว คุณกำลังมีปัญหาในเรื่องของความรัก หากคุณฝันเห็นแมลงสาบสีน้ำตาลเข้มหรือสีดำเนี่ยอุปสรรคการงานของคุณเนี่ย จะทำให้คุณเนี่ยเข้มแข็งขึ้นงานของคุณเนี่ยจะมีอุปสรรคในตอนแรกแต่คนใกล้ชิดจะเข้ามาช่วย ให้คุณเนี่ยก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ฝันเห็นแมลงสาบฝูงใหญ่เนี่ยกำลังจะได้เงินก้อนโต หรือคนที่ติดหนี้คุณเขาจะ เอาเงินมาคืน ฝันเห็นแมลงสาบหลากสีสันเนี่ยแปลว่าคุณจะโชคดีในเรื่องความรัก ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักและครอบครัวจะราบรื่น หากฝันว่าถูกแมลงสาบกัดแล้วป่วยไม่สบายเนี่ยแปลว่า คุณน่ะอาจจะมีปัญหากับคนใกล้ชิด คุณจะต้องระมัดระวังคำพูด หากฝันเห็นแมลงสาบหรือตัวแมลงปีกแข็ง ฝันเห็นแมลงสาบและแมลงปีกแข็งเนี่ยเข้ามาทำร้ายเนี่ย ให้ระวังมีคนอิจฉาริษยาจ้องเล่นงาน หากคุณฝันเห็นแมลงสาบเยอะแยะมากมายหลายตัวเนี่ย คุณควรจะปล่อยวางปัญหาที่เกิดขึ้นได้แล้ว เพราะว่าหลังจากนี้เรื่องทุกอย่างจะจบลงด้วยดี หากฝันเห็นไข่แมลงสาบเนี่ยแปลว่าคนใกล้ตัวคุณเนี่ยจะแก้ไขปัญหาต่างๆที่กำลังเผชิญอยู่ การฝันเห็นแมลงสาบในที่นี้จะดีในเรื่องกำไรเงินการค้าธุรกิจ นะคะ ถือว่าเป็นฝันดีค่ะ